ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่บริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ก็ชิวๆเลยนะฮะ ถนนด้านหลังของ แม็ก โลตัสหน้ามอนะ FC ก็เป็นสามแยกนายหนังนะฮะนายหนังก็จบไปแล้วนะ ช่วงโควิดนะนี่ตรงข้ามเลย ก็วันนี้พามาอัปเดตถนนหนทางนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะจาก นี่ฮะนายหนังเลยนะครับ ตรงไปนะฮะ เส้นนี้ช่วงที่ไม่โควิดนะฮะจะเห็นว่า เป็น สีสันเลยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็เงียบไปนะฮะ ก็อยู่ที่ดังๆก็คือจะมี โรงเรียนอุดมศึกษานะครับ <coughs> นี่ฮะโรงเรียนอุดมศึกษา แสงย้อนเป็นไงบ้าง มุมสวยนะครับ FC นี่ฮะโรงเรียนนี้เลยนะนี่ป้ายเนี่ย วิทยาลัยเทคโนโลยี อุดมศึกษานะครับ อันนี้พา FC ทุกคนมา เที่ยวนะฮะ อำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ขณะนี้เวลา 15:20 น. แล้วครับเดินทางต่อไปนะฮะเมื่อกี้ไฟเขียวแล้วก็ นะเช็ดไปเลยนะ ด้านหลังของผมก็คือไปมอ.หาดใหญ่นะครับนี่ด้านหน้าก็เข้าในเมืองนะครับ FC พา FC มาท่องเที่ยวบรรยากาศนะฮะ หากเราเลี้ยวซ้ายนะฮะจะไปโรงพยาบาล ราชยินดีนะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไป ถนนเพชรเกษมนะฮะ เดี๋ยวผมขอไป ทางตรงแล้วกันนะ ขณะนี้85 วิอยู่นะครับมองเห็นกันหรือเปล่า เอาเราก็ตรงไปนะครับ FC นี่คือช่วงเย็นๆนะครับ อำเภอหาดใหญ่นะ ถนนนี้เส้นหลักนะเมื่อก่อนมีร้านเกมนะ VR นะฮะ เมื่อก่อนสุดยอดนะฮะเล่นเกมสมัย 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมานะ FC เหลือเชื่อนะแล้วขนาดนี้ผม49 46 ปีนะฮะ นี่บริเวณนี้นะ แล้วก็จะมี รถไฟฟ้า อยู่คันหนึ่งนะจอดบริเวณนี้ ยังอยู่หรือเปล่า ไม่มีแล้วนะหรือว่าไงนะ มันเป็นสวนหย่อมนะถนน นูนวิถีนะสินี่โรงเรียนแสงทองนะฮะ ย้อนแสง นี่ ก็เป็นชายล้วนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเนี่ยลานไอโรงเรียนนะ ศรีนครนะครับนี่กำแพงนี้เลย เป็นไงบ้างมุมมองต่างๆนะ กล้องชัดหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้พา FC ทุกคนครับมาเยี่ยมมาเยียนนะฮะ บรรยากาศ นะใจกลางนะในเมืองหาดใหญ่ ทุกซอกทุกมุมนะ แล้วมันเงียบกว่าเหมือนเดิมนะสิมันเงียบ ยิ่งกลางคืนก็เงียบนะก็ต่างคนต่างอยู่บ้านกันนะ สั่งอาหารไปกินที่บ้านกันนะ FC ไม่มีคำว่าคึกคืนนะ ก็ <coughs> ยังเปิดร้านปกตินะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะ เขตทอเดชานะฮะ ก็ยังคนเดินออกกำลังกายนะสิ ดูวิวนะดูวิวดูวิว ขับรถขับลาต้องระมัดระวังด้วยนะขับรถขับลาเนี่ย ก็บริเวณนี้ส่วนมากจะมีช่วงคน สงกรานต์นะ คึกคืนเลยนะ FC อยากให้สงกรานต์กลับมานะครับ วันปีใหม่กลับมา ทุกคนต้องช่วยกันนะครับอยู่บ้านก่อนนะ หยุดเชื้อหยุดอยู่บ้าน เฮ้ยโอ้โห ห้ามเลี้ยวฝั่งนู้นนะ FC ก็ลองข้ามไปเวียนอีกรอบนึงนะ นี่เป็นไงบ้าง นี่เส้นนี้ก็เห็นว่ามันไม่มีเสาไฟฟ้านะมีเฉพาะ สายไฟไม่มีนะมีเฉพาะเสาไฟฟ้าที่มันเป็นLED นะ นี่แบบนี้ธรรมดาธรรมดานะมันโล่งนะ FC เสาไฟส่วนมากเขาจะลงดินหมดเลยนะสายไฟนิดนึงนะ นี่เสียดายนะช่วงนี้โควิดนะ ทุกร้านนะต้อง ปิดปรับปรุงนะปิดแล้วก็บางคนก็ขาย <coughs> ในห้างต่างๆก็ต้องมาขายที่หน้าบ้านของตัวเองนะเพราะว่า <coughs> เสียค่าที่ไม่ไหวนะครับ นี่ผมขับรถเลยโอ้โหนี่นะมุมนี้สวยนะ FC หาดใหญ่ช่วง เส้นนี้ก็มันมีเสาไฟฟ้านะแต่ไม่มีสายไฟฟ้านะ เก็บหมดเลยแต่ว่าบางอันเนี่ยนี่ เส้นนี้ถนนเสน่ห์อนุสรณ์นะฮะ เขาเห็นได้ว่า ช่วง โควิดก็จะมีการปรับปรุงทางเดินนะให้เป็นแบบอิฐบล็อกที่มันสวยงามนะฮะ <coughs> แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแบบไหนนะครับ โอ้โห นี่ ก็ตรงนี้เป็นสตาร์บัคนะฮะนี่มุมสตาร์บัคนะ ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะก็มีที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะฮะก็มีมุมนี้เลยนะป้ายไอ้ตัวอักษรเขียวๆนะ นี่คือถนน สี่แยกนะฮะอินทรานะ ถนนเสน่ห์อนุสรณ์นะฮะนี่ทำอิฐบล็อกก็สวยงามจริงนะ นี่ มันสามารถปรับเป็นแบบทางเดินไม่ลื่นไม่อะไรนะ สำหรับคนเดินตลอดมีจัดงาน เห็นไหมมีไฟตรงกลางไว้เวลามีแสงสีเสียงบริเวณนี้สัญญาณเน็ตนะสัญญาณอะไรตรงนี้คึกคืนมากเลยนะสิเพราะว่ามีคนอยู่เยอะนะตรงนี้แออัดนะ นี่ก็ปิดไปด้วยนะนี่ตู้ต่างๆนะที่ขายตาม บล็อกนะต้อง คุมเอาไว้นะ นี่คุมเอาไว้นะ โฉมใหม่ปรับปรุงเมื่อวานมีการขายยกนี่เลยนะ ที่เซ็นทรัล มีการปิดกั้นนะฮะ สามารถช่วงนี้ใครมาถ่ายรูปบริเวณนี้ได้เลยนะเพราะไม่มีใครเดิน นะ เอาละ อันนี้ฮะครัวหลวงนะครับ ก็มีฝรั่งนั่งอยู่นะสองคนนะ ลักษณะแบบก็เห็นดูนะ ไม่ได้มาเป็นครูก็มานั่งข้างนะข้าง โอเคนี่เป็นไงบ้างครับมุมนี้เป็นสี่แยกนะนี่เส้นที่ตัดอยู่นะเป็นถนนพัฒนา นิพัฒน์อุทิศ3นะครับนี่เขาเรียกว่าสี่แยกสามแยกนะ ไทยพาณิชย์สาย3นะฮะ อันนี้ฝั่งนี้ได้ไปอันนี้สี่แยกนะสี่แยกพิธานนะฮะนี่ตรงนี้นะเราก็เลี้ยวขวาไปนะฮะ โหตื่นตาตื่นใจนะนี่คือ ข้างหน้าตรงที่มีป้ายใหญ่นะ สามแยกตัดกับไอ้นี้นะฮะตรงเลยนะฮะ ก็เรียกว่าตลาดกิมหยงนะขึ้นชื่อเลยนะครับ <coughs> ขึ้นชื่อเสร็จแล้วนะนี่ต้อง มีของจาก ต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่อง ต่างๆนะขนมนมเนยนะฮะ ศูนย์การค้ากิมหยงนะครับ ขึ้นชื่อนะฮะ ต้องมาที่หาดใหญ่นะฮะ บริเวณนี้มาซื้อของราคาไม่แพงนะราคาถูก แล้วมี อัลมอนด์ไอปลาคาบาชิโออะไรเนี่ยอะไรทุกอย่างแปลกๆนะอร่อยนะ FC <coughs> อ้าวนี่ต่อไปแล้วก็ขึ้นไปนะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเป็นฝั่ง รางรถไฟฝั่งนู้นนะก็คือรางรถไฟอยู่ตรงกลางนะ FC ข้ามรางรถไฟนะเส้นนี้นะ เป็นไงบ้าง ใครเคยมาบริเวณนี้หรือเปล่านะฮะ คงจะจำได้นะฮะ ก็สะพานมีการแต่ง สีด้วยนะฮะมีหลายสีครับที่ ไอ้ตรงนั้นสะพานนะ อะไรเสาๆอะเนี่ยมองเห็นไหม นี่คือรถไฟกำลังวิ่งอยู่ข้างล่างนะ FC แต่ว่าเราอยู่ข้างบนนะ ยกสูงมาเลยนะนี่ สถานีโพลิสนะของหาดใหญ่นะ ศูนย์ CCTV ด้วยนะ เอาละฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโหขอบคุณนะครับ ขอจอดแล้วกันนะ พร้อมยูเทิร์นกลับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง FC วันนี้พามาดูนะครับ สัก10 นาทีสำหรับ ใจกลางนะฮะของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็จะเห็นว่า ช่วงนี้กำลังนะ 18 นาฬิกานะก็มันใกล้จะ ค่ำนะแต่คนดัง รีบกลับทำงานแล้วก็บางคนก็ไปสอนการบ้านเด็กๆอีกนะครับเพราะว่าเขาเรียนออนไลน์กันเยอะนะ ก็ พื้นเพเป็นไงบ้างครับที่บ้านคุณเงียบหรือเปล่าก็เหมือนกันนะช่วยกันอยู่บ้านนะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะ แล้วก็พยายามอย่าแวะที่อื่นนะพยายามที่จะนะ ให้ โควิดหายไปให้ได้นะขอบคุณนะที่ติดตาม